ดูปั้นเครื่องปั้นดินเผาบ้านทุ่งหล่ม <laughs> ต้องใช้เครื่องโม่ไหมหรือเอาเหยียบนวด ไม่ใช่เครื่อง
ไม่ใช่เคี่ยงเอาตีนนวด
อ๋อ
มือกันใจนึก
อ๋อ
บ่มีเคี่ยง
อืม
มีกับเคี่ยงโม่อย่างเดียว
อืม
โม่ดิน
โม่ดินโม่ดินแห้งหรือดินเปียก
ดินแห้ง
อ๋อโม่ดินแห้ง
ดินแห้งเป็นนั่นแหละเป็นฝุ่นจะนั่น
อ๋อเป็นฝุ่นเนาะ
ผสมทราย
ผสมทรายแล้วค่อยมานวดอย่างเงี้ย
นวด
นวดที่
นึกไว้คืนหนึ่ง
อ๋อ
ก็มานวด นั่นมันเข้า
อืม ขอดูหน่อยเนาะ
ยามผ้าก็เอาให้ค่ะ
อืม
ยามผสม ยามผสมทราย
อืม
ยามเขาจะนึกว่า
ดูอันนี้ก่อนขึ้นรูปเนาะขึ้นไปเรื่อยๆทีละชั้น ข้างในมั่งอะไรนอกมั่ง ทุกอย่างบอกไม่ต้องเครื่องใช้หมุนเอาเนาะ ยังนวดแบบโบราณอยู่ ไม่ต้องใช้เครื่องมือมาก ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะ นะ เดี๋ยวดู ผสมทรายเอาฝุ่น ก่อนจะมานวดน้ำนี่ผสมทรายกับฝุ่นอย่างนี้ก่อน นะ ดินเป็นฝุ่นๆก่อน แล้วค่อยมานวดเปียกทีหลัง นี่เป็นออเดอร์ เขาก็จะทำหลายอย่าง เตา หม้อจิ้มจุ่ม น้ำต้นกระถางต้นไม้บ้าง อันนั้นเป็นเตาเผา อันนี้ป้าเถิงกำลังปั้นอยู่เราก็มากวน นึกว่าใส่น้ำกลายเป็นว่าให้ไก่มาออกไข่นะเนี่ยเนาะ
เอาตะแคง
ตะแคงหน่อย
ไก่เข้าไก่ไหนนี่
แล้วก็มีรูไว้หน่อยหนึ่งด้วย
มีรูระบาย
รูระบาย
ขอไปหลายร้อยหลาย
ส่วนใหญ่ที่ไหนสั่ง ไก่บ้านเนาะให้ไก่บ้านเนาะ
ไก่บ้านก็ได้ไก่
ไก่ชน อ๋อ นี่ป้าเขาปั้น อยู่กับดินทุกวัน กระถาง แต่กระถางที่นี่ปั้นหนาเนาะแข็งแรงแข็งแรงแหละ
มันทนนี่นะ
ทน แต่ที่อื่นเขาปั้นบางๆเนาะแตกง่ายเนาะ
มันแตกง่ายนั่นนะ
นี่ผมดูเตาก่อน นี่เป็นเตา เผา เตาเผานะแบบโบราณ มี ประติมากรรม พิฆเนศแมงสี่หูห้าตา บ้านทุ่งหล่มนะครับ อยข้างวัดทุ่งหล่ม